Bitcoin ในระยะสั้นเนี่ย สู้ทองคำไม่ได้ เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยทำลักษณะของ all time high ไปเรียบร้อยแล้วแต่ตัว Bitcoin เนี่ยทำลักษณะของ double top จังหวะที่ทองคำทำ new high เนี่ย Bitcoin ไม่ new high แล้วก็ RSI ก็ย่อลงมานะครับ จะเห็นว่าตัวทองคำแข็งกว่า Bitcoin นะครับ ถามว่าโอกาสที่จะไป 100,000 ถึง 120,000 150,000 ในปีนี้เนี่ย ผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังเชื่อว่าตัว Bitcoin เนี่ยยังต้อง console ลักษณะของ pattern ไปต่อ เพียงแต่ว่าในระยะยาวผมก็ยังเชื่อว่าตัว Bitcoin ก็เป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจครับ การก่อตัวของ Bitcoin เนี่ยก่อแค่ระยะเวลาแค่ 3 ปีนะครับ แล้วก็เบรกไปตรงนี้แล้วก็เจอแนวต้านไปนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่ Bitcoin อาจจะต้องทำฐานลงมาแถวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลักษณะของทำเป็นรูปแบบของ inverted head and shoulder ขนาดใหญ่ แล้วค่อยขึ้นต่อเนี่ยผมว่าก็ยังมีโอกาส แต่ไม่เหมือนตัวทองคำที่ทองคำเนี่ยทำลักษณะของ Cup and Handle ที่ทำ Cup มาแล้วเกือบ 10 ปีนะครับ แล้วก็ตัว Handle อีก 3 ปี ฉะนั้นเนี่ยตัวทองคำเนี่ยคือเบรกตัว pattern ไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นตัวทองคำก็เลยแรลลี่ได้ดีกว่าตัว Bitcoin ในระยะสั้นนะครับ ฉะนั้นผมว่า Bitcoin ก็ยังอาจจะไม่ใช่เป็นสินทรัพย์ที่ต้องรีบมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างเรื่องของทองคำนะคะพี่หมอถ้าเรามีทองในพอร์ตเนี่ยเราควรขายมากกว่าซื้อหรือเปล่าคะแต่ก็เห็นในอีก part หนึ่งเนี่ยก็เห็นคนไทยหลายหลายคนเลยช่วงเนี้ยเนี่ย ไปร้านทองกันครึกครื้นไปยืนซื้อทองกัน มากมายเลยทีเดียว มองว่าสำหรับการซื้อทองเนี่ยค่ะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่แพงเกินไปที่จะซื้อหรือเปล่าคะ
คือผมเอาตัวเทคนิคมาเปรียบเทียบเนาะ อันนี้เรามาดูเทคนิคกันว่า รูปแบบ Cup and Handle เนี่ยมันจะไปได้เท่าไหร่นะครับ เราก็เอาตัวลักษณะของตัวที่เบรกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเอามาวัดจาก ที่เป็น neckline นะครับ แล้วก็ มาวัดตรงส่วนของที่เป็นตัวฐานนะครับ แล้วก็ทำ measuring target ขึ้นไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ตัวทองคำเนี่ยสามารถ ขึ้นไปได้ ยังไปได้อีกนะครับ ประมาณ 2,900 หรือประมาณสัก 3,000 เหรียญนะครับ ซึ่งตรงกับ นักวิเคราะห์ทางต่างชาติหลายท่านนะที่จะมองว่าตรงเว้น 3,000 เหรียญเนี่ย จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญนะครับ ก็เขาก็ วัดมาจากตรงนี้นะครับว่าบริเวณ 3,000 เนี่ย เป็นแนวต้านที่ค่อนข้างมีนัยยะพอสมควร ดังนั้นเนี่ย คนที่มีทองช่วงนี้ผมว่าก็อาจจะถือไปก่อนเป็นโฮไว้ก่อนนะครับถ้าใครไม่กล้าซื้อเพิ่มก็โฮไปก่อนนะครับ ผมว่าเป็นลักษณะของ Let Profit Run ดีกว่าที่จะไปขายตรงนี้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเนี่ยอันนี้ต้องชั่งใจแล้วเพราะว่าลักษณะของทองตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้ว นะครับใครที่จะมาบุมบามซื้อแถวนี้เนี่ยก็ ระยะสั้นก็อาจจะโดนแรงขายทำกำไรได้บ้างนะครับเพียงแต่ว่า ระยะยาวผมว่าก็ยังมีแนวโน้มโมเมนตัมที่ค่อนข้างดีต่อเนื่องครับจากเทคนิคแล้วก็จากปัจ 4-5 ปัจจัยที่พูดมา
ค่ะสำหรับเรื่องการลงทุนเนี่ยณปัจจุบันก็เรียกได้ว่ามีการลงทุนทองคำในหลากหลายรูปแบบ ถ้าสมมติถามพี่หมอวินนะคะการลงทุนทองคำแบบไหนดีที่จะแนะนำให้กับผู้ที่สนใจหรือแต่ละอย่างนั้น มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างคะเรื่องของอาจจะเป็นการออมทอง เทรดทองหรือการซื้อทองคำแบบ physical แบบเป็นทองคำแท่ง
ผมว่าคนเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดคนเริ่มต้นเนี่ยผมว่าก็ไปร้านทองซื้อเป็นแบบ physical ไว้ก่อนเป็น physical ก็ได้ครับเพียงแต่ว่าจะเลือก 96.5 หรือ 99 เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เลย อันนี้ผมว่ามันก็เป็นอะไรอีกแบบเป็นการลงทุน ตรงเป็นทองคำแท่งนะครับ ส่วนที่เป็นลักษณะของทองคำรูปพรรณเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความพึงพอใจเลยว่าแต่ละคนจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับเพียงแต่ว่า แนวโน้มของทองคำที่เป็นลักษณะของที่เป็น physical เนี่ยจะได้รับการ ได้รับแรง มีแรงสองแรงนะครับก็คือตัวของราคาทองคำกับตัวของค่าเงินด้วยซึ่ง โดยส่วนตัวผมมองค่าเงินบาทเนี่ยยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อไปได้นะครับเราไปดูค่าเงินบาทบ้างนะครับ เนี่ย อันนี้คือกราฟของค่าเงินบาทซึ่งทำลักษณะของ แนวโน้มเป็นลักษณะของเป็นลักษณะของเป็น uptrend zigzag ขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเบรกตรงบริเวณเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยครับ 36.6 36.5 เนี่ย อันเนี้ยมันก็มีแนวโน้มที่ค่าเงินบาทเนี่ยจะสามารถ spike ขึ้นต่อไปได้นะครับประมาณ 38 39 อะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคนที่ซื้อเป็นทองคำเป็น physical เนี่ยก็จะได้แรงส่ง2ต่อนะครับ ส่วนบางคนที่อยากจะซื้อทองคำที่เป็นลักษณะของ เก็งกำไรหน่อยก็อาจจะซื้อเป็นรูปแบบของ TFEX ได้ในบ้านเราหรือลักษณะของ ที่เป็นลักษณะของตลาด COMEX บางเมืองนอกก็ได้ครับอันนั้นเนี่ยก็แล้วแต่อันนั้นก็จะเป็น term dollar term ว่าเป็นยังไงนะครับตลาด TFEX บ้านเราก็ GOU GOM 24 อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ถนัดเลยว่าใครจะ ถนัดซื้อยังไงเพียงแต่ว่ามันจะมีค่าพรีเมียมที่มันต้องจ่ายคือเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนของเมืองนอกก็มีเหมือนกันตัว COMEX Gold ก็มีเหมือนกันนะครับก็แล้วแต่หรือบางคนก็อาจจะไปซื้อเป็นลักษณะของกองทุนที่เป็นลักษณะของที่เป็น ตัวแทนของ Fund of Fund อย่าง Spider SPDR อะไรอย่างเงี้ยก็ แล้วแต่ที่จะไปลงทุนเลยตรงนั้นก็สามารถลงทุนได้ครับ
ค่ะแต่ถ้าสำหรับมือใหม่
จริงๆทองเนี่ยสามารถลงทุนได้หลายแบบเนาะ ครับ
ค่ะสำหรับมือใหม่ก็การซื้อ physical การซื้อทองคำแท่งอะไรอย่างงี้อาจจะง่ายที่สุดใช่ไหมคะ
อืม ผมว่าซื้อทองคำแท่งเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว นะครับก็ซื้อทองคำแท่งเพียงแต่ว่ามันจะมีค่าบล็อกค่าอะไรแล้วแต่ร้านที่เราไปซื้อนะครับ มันตรงนั้นเราก็ต้อง ไปถามทางร้านที่เราไปซื้อแหละว่ามันจะมีค่าบล็อกเท่าไหร่ค่ากำเนิดเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็แตกต่างกันอีกตรงนั้นนะครับ
อืมซึ่งเรื่องพวกนี้อาจจะเข้าใจง่ายกว่า
เพียงแต่แนวโน้มเนี่ยยังเป็น เข้าใจง่ายกว่า เข้าใจง่ายกว่าเพราะว่ามันชินกับ มันชินกับคนไทยเนาะแบบไปร้านทองตู้แดงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็คนไทยก็ชินกับ การซื้อทองแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเราพูดถึงในเรื่องของแง่ราคาขึ้นกันแล้วค่ะพี่หมอวินอาจจะถามในเรื่องของราคาที่ในอีกด้านหนึ่งก็คือราคาลงบ้างดีกว่าเราอาจจะเห็นทองคำถ้ามันลงเนี่ยมันจะไปได้
อืม
ราคาจะอยู่ช่วงไหนคะ
โดยส่วนตัวผมยังมองระยะสั้นๆเนี่ยผมว่าก็ ยังค่อนข้างมีความเสี่ยงเนาะ แล้วก็ตัวของ ถ้าเราให้ ใส่ RSI เข้าไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าระยะสั้นเนี่ยมีลักษณะของเกือบจะลักษณะของ Divergence เกิดขึ้นเนาะ ฉะนั้นเนี่ยผมว่าระยะสั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงเนี่ย ตัวราคาตัวของ RSI ก็ไม่ทำ New High แต่ราคาทองคำเนี่ยทำ New High ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยราคาทองคำทำ New High ไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดลักษณะของ Divergence เกิดขึ้นเป็น Bearish Divergence เกิดขึ้นมันก็ มีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถึงบอกว่าคนที่ซื้อทองคำแถวเนี้ยถ้าไม่มีทองคำเลยเนี่ย ก็ ค่อนข้างลำบากนิดนึงในการที่จะเข้าซื้อเนาะเพราะว่าอาจจะเกิดแรงขายระยะสั้นได้เพียงแต่ว่า ถ้าไม่กลัวในระยะกลางถึงยาวผมว่าก็ยังเป็นแนวโน้มที่ ยังเป็นแนวโน้ม bullish อยู่นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดจะลงมาเนี่ยผมว่าก็ลงมาแถว 2,200 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือ 2,150 โซนเนี้ยก็เป็นอีกโซนหนึ่งที่ โอกาสที่จะซื้อโอกาสที่เป็นโอกาสทองที่จะซื้อได้นะเนี่ย 2,150 2,200 เนี่ยถ้าลงมานะ แต่ผมว่า ด้วยลักษณะของ การที่ อยู่ในภาวะของ bullish แบบนี้เนี่ยโอกาสที่ทองจะลงแรงๆก็ยากเหมือนกันนะครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ที่น่าสนใจกันเลยทีเดียวในตอนนี้นะคะพี่หมอวินได้บอกไปแล้วว่ามือใหม่ถ้าสนใจทอง Physical อาจจะเป็นเรื่องที่ เข้าใจง่ายมากกว่า แล้วก็อีกหนึ่งสินทรัพย์ค่ะที่พอพูดถึงทองคำอาจจะต้องแว็บขึ้นมาเลยก็คือเรื่องของสินทรัพย์อย่าง
ใช่
Bitcoin ค่ะพี่หมอวินบางคนเนี่ยมองว่าตัวของมันเนี่ย เก็งตัวเก็งเลยคนเขามองกันว่ามันจะทะลุ 100,000 ถึง 150,000 ในปีนี้หรือปี 2025 ได้ไม่ยากสำหรับพี่หมอวินน่ะมองว่ามันเป็นไปได้ไหมคะหรือว่า มองมีทิศทางสำหรับตลาดคริปโตเคอเรนซียังไงบ้าง
Bitcoin ในระยะสั้นเนี่ย สู้ทองคำไม่ได้ เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยทำลักษณะของ all time high ไปเรียบร้อยแล้วแต่ตัว Bitcoin เนี่ยทำลักษณะของ double top นะครับเนี่ยคือ top แรกแล้วก็ top ที่2นะครับแล้วก็ไม่แล้วก็จังหวะที่ทองคำทำ new high เนี่ย Bitcoin ไม่ new high แล้วก็ตัวของ RSI ก็ย่อลงมานะครับ จะเห็นว่า ตัวทองคำแข็งกว่า Bitcoin นะครับ ถามว่าโอกาสที่จะไป 100,000 ถึง 120,000 150,000 ในปีนี้เนี่ย ผมยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังเชื่อว่าตัว Bitcoin เนี่ยยังต้อง console ลักษณะของ pattern ไปต่อ เพียงแต่ว่าในระยะยาวผมก็ยังเชื่อว่าตัว Bitcoin ก็เป็นอีกสินทรัพย์หนึ่งที่น่าสนใจครับ เพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยผมว่าก็ยังไม่ ค่อยเชื่อตัวเลขนั้นเท่าไหร่ครับ เพราะว่าจะเห็นว่า Bitcoin เนี้ย การก่อตัวของ Bitcoin เนี่ย การก่อตัวของ Bitcoin เนี่ยก่อแค่ระยะเวลาแค่ 3 ปี นะครับ แล้วก็ เบรกเนี่ยเบรกไปตรงนี้แล้วก็เจอแนวต้านไปนะครับ ฉะนั้นโอกาสที่ Bitcoin อาจจะต้องทำฐานลงมาแถวนี้ก่อน แล้วก็ค่อยลักษณะของทำเป็นรูปแบบของ inverted head and shoulder ขนาดใหญ่ แล้วค่อยขึ้นต่อเนี่ยผมว่าก็ยังมีโอกาส ฉะนั้นผมว่า Bitcoin ก็ยังอาจจะไม่ใช่เป็นสินทรัพย์ที่ต้องรีบมากอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่เหมือนตัวทองคำที่ทองคำเนี่ยทำลักษณะของ Cup and Handle ที่ทำ cup มาแล้วเกือบ 10 ปีนะครับ แล้วก็ตัว Handle อีก 3 ปี ฉะนั้นเนี่ยตัวทองคำเนี่ยคือ เบรกตัว pattern ไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นตัวทองคำก็เลยแรลลี่ได้ดีกว่าตัว Bitcoin ในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ แต่ก็มีนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยแนะว่าให้ถือ Bitcoin สัก 1-3%ของพอร์ตเนี่ย มุมมองแนวคิดนี้พี่หมอวินเห็นด้วยไหมคะ
ก็เห็นด้วยครับเพียงแต่ว่า ก็ต้องเก็บดีๆครับว่าเก็บไปใน wallet ของเราเองหรือเก็บใน Ledger Wallet ของเราว่าทำยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็ สามารถขายแล้วก็ได้เงินมาExchange ไหนที่ปลอดภัย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นผมว่ามันก็เป็น educate ของการทำหรือการเรียนรู้ของคนที่ ซื้อ Bitcoin อีกนะครับเพราะว่ามันก็อาจจะไม่เป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างใหม่ ยังไม่ได้แพร่หลายมากนะครับฉะนั้นเนี่ยก็การที่ถือประมาณสักเปอร์เซ็นต์ถึง 3% ก็ถือว่าในอัตราส่วนที่ค่อนข้างน้อย ก็ถือว่าก็อาจจะเป็นสินทรัพย์หนึ่งที่สามารถถือได้ครับในประมาณเลเวลประมาณนี้ก็พอครับ
ค่ะ ในราคาปัจจุบันเนี่ยตัวของ Bitcoin มีราคาอยู่ราวๆ 66,000 ดอลลาร์ ด้วยราคานี้นะคะพี่หมอวินคิดว่ามันยังอยู่ในระดับที่ถ้าสมมติว่าจะซื้อเพิ่มมันยังสูงเกินไปไหมคะ
ผมถ้าเป็นผมผมไม่ซื้อแถวนี้ผมจะรอย่อลงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับ Bitcoin เพราะว่าระยะสั้นอย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่าเขาก็ทำ pattern เป็น Double Top 2 Top ไปให้เห็นแล้วแล้วก็ มีรูปแบบของ Divergence ให้เห็นเรียบร้อยแล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ซื้อแถวนี้นะครับถ้าจะซื้อจะรอลงมาแถวประมาณสัก 60,000 หรือต่ำกว่านั้นลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่อยน่าสนใจครับ